ถูกดำเนินคดีเหรอถูกดำเนินคดีเหรอ
ใครอะผมไม่คุยกับคุณ
ไม่เป็นไรคุยกันคุยกับคุณกับคุยกับผม
คุยพี่หนุ่มคนเดียว
มันก็เก่งในโซเชียลไง
นี่ โอเค
นะ
นี่มึงฟังไว้นะกูไม่ได้ให้ค่ามึงเลย
โอ้เหรอ
เข้าใจไหม
กูเห็นมึงโพสต์ไม่หยุดเลยไม่ให้ค่าแหมบอกว่าอะไรนะมีเด็กน้อยบอกว่าอะไรนะบอกเพิ่งมาดังหลังโควิดนี่ผ่านโควิดมากี่ปีแล้วว่าเฮียกูยังไม่เคยรู้จักมึงเลย
นี่
คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มของนายกเบี้ยวนะคะออกมาโพสต์ข้อความท้าทายไปถึงกันจอมพลังโดยระบุข้อความว่าป๊ากูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงไอ้จุดจุดจุดอย่าทะลึ่งมึงบอกพวกกูมีอิทธิพลมึงอะอิทธิพลทำตัวเหมือนมาเฟียมีคนติดตามป๊ากูก็มีลูกน้องเยอะแยะเขายังไม่เอาไปเลยที่สน.เขาไม่ใช่มาเฟียเหมือนมึงทำตัวเหมือนตำรวจสั่งตำรวจได้ชี้นำตำรวจทำตัวใหญ่กว่าศาลพวกกูอะไม่มีอิทธิพลหรอกมีแต่ความดีช่วยเหลือชาวบ้านแต่ไม่ชอบออกสื่อมันดูทุเรศมึงจำชื่อกูไว้ให้ดีกูสป.สายไหมเขายอมมึงหมดแล้วมึงต้องการอะไรอีกมึงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอมึงบอกว่าป๊ากูใหญ่มากมาจากไหนก็ไม่กลัวกูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันเข้าใจนะมึงเป็นใครเขาต้องมาคุยกับมึง ซึ่งต่อมาทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้ออกมาแชร์พฤติกรรมของผู้โพสต์รายนี้พบว่าในอดีตเจ้าตัวเคยโพสต์โปรโมทเว็บพนันออนไลน์ใน Facebook ส่วนตัวด้วย ซึ่งต่อมาค่ะคุณผู้ชมทางกันจอมพลังก็เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยได้มีการนำหลักฐานในเรื่องของการทำเว็บพนันของสป.สายไหมให้ทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตรวจสอบพร้อมระบุว่าหลังจากที่ตนเข้ามาทำเคสในเรื่องของลุงกับป้าที่ถูกลูกนักการเมืองท้องถิ่นขับรถเบียดจนเกิดอุบัติเหตุสาหัสตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้ดำเนินการมาเรื่อยๆจนเริ่มมีคนที่เป็นทีมงานหรือพรรคพวกของทางผู้ก่อเหตุเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นตนเลยเข้าไปดูว่าแต่ละคนเป็นใครจังหวะที่เข้าไปดูได้เห็นเสื้อเขียนว่าอะไรไม่ทราบมีคำว่า ISB 888 เบ็ดเลยได้มีการแคปภาพนั้นมาให้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำการตรวจสอบและดำเนินการทางกฎหมายนอกจากนี้ยังเจอคำว่าคาสิโนสปอร์ตไม่รู้ว่าความหมายว่าอะไรและหากประชาชนทางบ้านถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถส่งมาให้ตนได้และตนจะนำข้อมูลไปส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปรวมถึงกรณีที่สป.สายไหมได้โพสต์ข้อความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเช็คประวัติผมได้เลยครับแล้วก็เช็คประวัติมันด้วยต้องมีความยุติธรรมด้วยคนอยู่รอบข้างมันก็ทำเว็บทั้งนั้นฟอกเงินทั้งนั้นเงินมาจากไหนคนรักผมก็มีก็ไม่น้อยกว่าคุณหรอกเช็คก็ต้องเช็ค2คนต้องมีความยุติธรรมครับเส้นทางการเงินมาจากไหนมันน่ะกันจอมพลังบอกว่าตนไม่มีความกังวลใดๆที่ผ่านมาตนผ่านการตรวจสอบมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งตนไปชี้แจงมาตลอดและที่ตนมายืนจุดนี้เพื่อช่วยเหลือสังคมตนก็มั่นใจว่าตัวเองขาวสะอาดล่าสุดค่ะในรายการโหนกระแสได้โฟนอินพูดคุยกับป่องชายที่เป็นลูกน้องนายกเบี้ยวและได้โพสต์ข้อความแขวะกันจอมพลังมีการปะทะคารมกันกับกันจอมพลังในรายการด้วย ทางด้านของป่องได้กล่าวว่าผมไม่ชอบพฤติการมันเป็นใครที่เข้ามาขวางผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับฝั่งนายกเบี้ยวคือเขาก็ไปเคลียร์หมดแล้วผมปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายผมไม่ได้ชี้นำเหมือนมันผมผิดเอาผมติดคุกได้เลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไซเบอร์มีปล่อยให้เขาได้ทำงานที่ผ่านมาผมถูกดำเนินคดีแล้วเรื่องเว็บพนันชี้แจงกับเจ้าหน้าที่แล้วตั้งแต่ปี 62 ซึ่งทางการก็พูดขึ้นมาว่าถูกดำเนินคดีหรอก่อนที่ป่องจะสวนว่าใครผมไม่คุยกับคุณคุยกับหนุ่มกรรชัยคนเดียวทางด้านของกันก็สวนกลับเก่งแต่ในโซเชียลก่อนป่องจะบอกว่ากูไม่ได้ให้ค่ามึง
ถูกดำเนินคดีเหรอถูกดำเนินคดีเหรอ
ใครอะผมไม่คุยกับคุณ
เออก็เอาไม่เป็นไรคุยตามคุยกับคุณเดี๋ยวคุยกับผม
คุยพี่หนุ่มคนเดียว
มันก็เก่งในโซเชียลไง
นี่เออ โอเค
นะ
นี่
เก่งในโซเชียล
มึงฟังไว้นะกูไม่ได้ให้ค่ามึงเลย
โอ้โหเหรอ
เข้าใจไหม
กูเห็นมึงโพสต์ไม่หยุดเลยไม่ให้ค่าแหมบอกว่าอะไรนะมีเด็กน้อยบอกว่าอะไรนะบอกเพิ่งมาดังหลังโควิดนี่ผ่านโควิดมากี่ปีแล้วเฮียกูยังไม่เคยรู้จักมึงเลย
นี่